อันสวัสดียัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอ็มอ่ะ สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
อ๋อวันนี้เอ็มกับอันนะครับ
มาระบายสี
อันจะระบายตัวอะไร
ตัวมังกร
ไหนมังกรยกดิ โอ้โห อ้าวนะครับลองดูให้อันระบายสีมังกรเอ็มระบายอะไรครับวันนี้ระบายรถ
ระบายรถสปอร์ต
เอ็มระบายรถสปอร์ตนะครับตอนนี้ของเอ็มเนี่ยเสร็จยัง <laughs> เสร็จยัง
ละลาย
อ๋อเอ็มระบายสีนะครับวันนี้นะครับเป็นความสนุกสนานแบบอันกับเอ็มนะครับของอันก็
นึกถึงว่า อันนี้ประตู
กำลังระบายอยู่มังกรนะครับจอกตัวเป็นตัวมังกรแล้วตัวกิ้งกือดีนะครับลองดูนะครับผม <laughs> โอ้ดูการระบายสีแบบเอ็มนะครับว่าออกมาจะสวยงามขนาดไหนนะครับวันนี้นะช่วงนี้อากาศ
มังกร <laughs>
เย็นๆนะครับผมนะครับรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ
ระบายล้อ
ระบายล้ออยู่ครับตอนนี้ว่าล้อรถคันนี้จะเป็นยังไงบ้าง ฝากช่องเอ็มกับอันด้วยนะครับ
เสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้วนี่ยกดูยกพอดูเด้อ
นี่
โอ้โห เป็นรถเก๋งนะครับเป็นไงบ้างเนี่ยนะครับ
งัวสีแดง
เอางัวสีแดงเหรอนะครับงัวหรือลูกวัวนะครับผมนะครับ อ้าวนะครับเอ็มระบายตัวที่สองแล้ว นะครับ
และ
ไหนอันยกดูดิ
อ้าว
อ้าวเฮ้ยลุ้นช่วยกันครับว่าออกมาเป็นไง ตัวอะไร มังกรอะไร
มังกรสีดำ
มังกรสีดำ
จะไปวัดตัวนี้
อ๋อนะครับ
แท้
หาระบายแพ้เลยเหรอ โอ
เอ็น้ระบายเยอะ
ลุ้นช่วยกันนะครับว่าตัวที่สองนี่เอ็มระบายลูกแพะและจะออกเป็นลูกไก่ลูกอะไรดีลูกหมูจะเป็นลูกหมูป่าลูกหมูอะไรดีนะครับผม
ลูกหมูป่า
โอ้ลูกหมูป่าเลยนี่นะครับว่าน่าต้มดีไหมครับวันนี้นะครับ
เสร็จแล้ว
อ้าวยกดูอันยกดูดิ ยกตัวขึ้นดูเลยโอ้โห หมูป่าเสร็จแล้วครับผมโอ้โห เอ็มเสร็จแล้วแล้วเนี่ย
ยังไม่ถึงจ้ะ
เอายังเหรอ ว้า นะครับผมเอ็มยกดูดิ
มันแข็ง
ยกแพะขึ้นดูแล้วยกแพะขึ้นดูดิถึงไหนแล้วยกให้ผู้ชมดูดิ
นี่
ไหนยกขึ้นดูดิสูงสูง
นี่
โอ้ แพะนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอั
ระบายอันนี้ด้วยระบายคอ
นกับเอ็มนับระบายก่อนอันเอ็มยกมือครับผมบายบายผู้ชมถึงยุมันครับผม บายบายครับ